สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ball3ded พบทัศนะบอลทีเด็ด บทวิเคราะห์ที่เด็ดบอลเต็งแบบเน้นๆได้ทุกวัน ก่อนจะไปรับฟัง อยากจะฝากกลุ่มทีเด็ด VIP ทีเด็ดบอลเต็ง ที่เรามีความมั่นใจมาก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแจกในกลุ่ม VIP เท่านั้น และในกลุ่มยังแจกสเต็ปและพานำเล่นบอลสด บอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันไปทั้งวันเลยแหละครับ ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์เพื่อขอช่องทางเข้าร่วมกลุ่ม VIP ทางลิงก์ด้านล่างได้เลย ฝากทุกท่านกดไลค์ใต้คลิป กดแชร์ กดติดตาม เพื่อการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เด็ดใหม่ๆให้เพื่อนๆรับทรัพย์ได้ก่อนใคร สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันนะครับ กับฟุตบอลคู่แรกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกระหว่างทีม เอฟ ซี ซูริกสวิตเซอร์แลนด์ปะทะอาร์เซนอลประเทศอังกฤษ สนามสตาดิโอนเลสกรุน เวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า ราคาบอลอาร์เซนอลต่อ หนึ่งจุดห้า ฟอร์มห้านัดลงสนามของสองทีมอาร์เซนอลชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง เอฟ ซี ซูริกชนะ สาม แพ้ สอง ความพร้อมก่อนเกมของสองทีม เอฟ ซี ซูริก เอฟ ซี ซูริกตัวแทนจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพิ่งจะเปิดรังพ่ายกับลูกาโน่หนึ่งต่อสอง ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกจากบอดานกับอีลานสองแข้งเดี้ยงค้างซ็อกซึ่งอยู่ในระหว่างรักษาตัวทั้งหมด คาดว่าแมตช์นี้เตรียมจัดทัพในระบบ สาม ห้า สอง โดยมีโอลูวาโตซินกับโดนิสอัฟดียายควงคู่กับราชกรยันหน้าตามระเบียบอาร์เซนอลอาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าเพิ่งจะบุกพ่ายกับแมนยูหนึ่งต่อสาม ในลีกเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมทีมก่อนลงเตะจะได้เงาที่เจ็บกล้ามเนื้อหลังจากจบแมตช์ดังกล่าวเข้ามาสมทบกับพวกโมฮัมเหม็ดเอลเนนีโตมัสปาเตและริสเนนสันที่เรียกอยู่เดิมนานแล้ว คาดว่าอาร์เตต้าเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีบุกโยซากาเอ็ดเวิร์ด เคนเคเทีย กับมาร์ควินยอส เป็นสามประสานแดนหน้าคอยลาตะข่ายและใช้อันเบิร์ตลงกงการับจ็อบจอมทัพขุมเชิญจากแดนกลางตามสูตรทัศนบอลทีเด็ดทำให้มีอะไรผิดพลาด ยังไงก็มองว่าทีมเยือนอาร์เซนอลบุกไปเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอน ถึงแม้จะมีการโรเตชั่นนักเตะกันพอสมควร แต่ด้วยศักยภาพของกำลังค่อนข้างสูง ประกอบกับบางรายก็เคยโชว์ฝีไม้ลายมือให้กับทุกคนได้เห็นกันแล้ว ฉะนั้นหายห่วงเรื่องรูปแบบการเล่นหรือจังหวะเข้าเกมได้เลย สวนทางกับเจ้าบ้าน เอฟ ซี ซูริกที่กำลังเสียขวัญหนักหลังจากแพ้รวดสองเกมติด และโดนทะลวงแนวรับยับเยินรวมๆหกเม็ดแถมเป็นสองเกมเหย้าซะด้วย บอกได้เลยว่าทรงนี้รอดยากแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นสปีดบอลหรือรายละเอียดต่างๆ ยังไงอาคันตุกะก็เก็บกิน แนะนำอยู่ต่อรอรับทรัพย์สบายใจสุดฟันธงจัดหนักไอ้ปืนใหญ่ใจต้องนิ่งต่ออาร์เซนอล หนึ่งจุดห้า ฟันธงอาร์เซนอลชนะ สองต่อศูนย์ อัตราความมั่นใจ แปดต่อสิบ วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ต่อไปวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกระหว่างทีมแมนยูประเทศอังกฤษปะทะโรอัลโซเซียดาดจากลาลิกาสเปน สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด เวลาตีสองราคาบอลแมนยูต่อ หนึ่งจุดห้า ลบห้า ฟอร์มห้านัดหลังสุดของสองทีม แมนยูชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง เรอัลโซเซดาดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ความพร้อมก่อนเกมของสองทีม แมนยู แมนยูของกุนซืออีริกเทนฮากเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะอาร์เซนอล สามต่อหนึ่ง ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมทีมก่อนฟาดแข่งไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดทดแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกจากแอนโทนีมาซิยาลกับฟานกุนโด เปยิสตรีสองแข้งเดี้ยงหน้าเดิม และแบรนดอนวิลเลียมกับฟิลโจน แอนโทนีคริสเตียโนโรนัลโดกับแอนโทนีอิลังกาเป็นสามประสานด้านหน้าคอยล่าสกอร์ตามสูตร เรอัลโซเซดาดเรอัลโซเซดาดของกุนซืออิมานอน อันกูซาซินเพิ่งจะเปิดรังเจ้าแอตมาดริดหนึ่งต่อหนึ่งในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากมาติน เมกิลานกับมิเกล โอยันซาบันสองแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งอยู่ในระหว่างรักษาตัวทั้งหมดคาดว่าอันกูอาซินเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง โดยมีโมฮัมเหม็ด อาลีโชกับอูมาซาดิกควงคู่กันล่าสกอร์ในแดนหน้าและใช้ดาบิดซิลบารับจ็อบเพลย์เมเกอร์คอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบทัศนะของบอลทีเด็ดคิดว่าศึกดวลเดือดโรเตชั่นปะทะกันหนนี้มีแววเซเจ้าบ้านแมนยูมากกว่าพอสมควรเพราะขุมกำลังหลักทั้งหมดพวกเขาจัดว่าโหดกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นมาติน ดุรฟากา ดอนนี่ ฟาเดเบก คาซิเมโรหรือคริสเตียโนโรนัลโดนี่ยังไม่รวมพวกสายเลือดใหม่ที่พร้อมจะฉายแสงเห็นทุกเมื่อบอกได้เลยว่างานนี้ปล่อยของกันสนุกแน่นอนด้านฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาก็ไม่ต้องพูดเยอะเพราะชนะรวดสี่เกมมามันมาดสวนทางกับเรอัลโซเซดาดที่ผลงานยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยแถมหากต้องโรเตชั่นอีกมีเสียทรงกันบ้างล่ะครับฉะนั้นไม่แปลกที่ทริปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดคราวนี้จะเป็นรองหนักมากแนะนำให้อยู่ต่อสถานเดียวไม่เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟันธงจัดเต็มปีศาจแดงแรงต่อเนื่องต่อแมนยู หนึ่งจุดศูนย์ ฟันธงแมนยูชนะ สองต่อศูนย์ อัตราความมั่นใจ แปดต่อสิบ วิเคราะห์ฟุตบอลคู่สุดท้ายวิเคราะห์ฟุตบอลยูโรป้าลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ ระหว่างทีม พี เอส วี ฮอลแลนด์ปะทะโบโดกิมนอร์เวย์สนามฟิลิปสตาดิโอนเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า ราคาบอล พี เอส วี ต่อ หนึ่งจุดสองห้า ฟอร์มห้านัดหลังสุดของสองทีม พี เอส วี ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง โบโดกลิมชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เช่นเดียวกัน ความพร้อมก่อนเกมของสองทีม เจ้าถิ่น พี เอส วี โฮซือ รุดฟานนิสรอย สภาพความพร้อมของเกมวันนี้พวกเขาไร้เงา ยอเบ เวสเทนเซน มาโกฟาน กิงเคิล มาโรจูเนีย และนีโน มาอูเอเก้ ที่บาดเจ็บทั้งหมดหมดสิทธิ์ลงสนาม ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม แดนกลางจะวาง อิบราฮิมา ชัตคาเร่ คอยปั้นเกม ซัพพอร์ตสามด้านหน้าอย่าง โคดี้ กักโป ซาวีซีมอน และอันวา เอลกาซี ลงหน้าตะข่ายในเกมนี้ ฝั่งทีมเยือนโบโดกิม ยอดทีมจากนอร์เวย์ ภายใต้การทีมของเคติน คนุสเซน สภาพความพร้อมของเกมวันนี้มีข่าวร้ายเพราะต้องรอเช็คฟิตแนวรุกตัวเก่งอย่างอัลมาน เปเรกิโน ที่บาดเจ็บในเกมลีกนัดล่าสุด พวกเขาเปิดบ้านแพ้ โม หนึ่งต่อสี่ ซึ่งตอนนี้อยู่ในสถานะเช็คฟิต และหากไม่พร้อมลงสนามโอกาสจะตกเป็นของอัลเบิร์ตกรอนเบกดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่พร้อมจะลงสนามแทนในเกมนี้ทันที ทัศนะบอลทีเด็ดเป็นการโคจรมาพบกันของทีมที่มีเกมรุกโหดจัดพอๆกัน เจ้าถิ่น พี เอส วี ก็อันตรายมากๆ โดยเฉพาะโคดี้กักโปที่กำลังโชว์ฟอร์มได้ดี ขณะที่ทีมเยือนโบโดกิมพวกเขาเป็นบอลเน้นเกมรุกเต็มสูบอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามเกมนี้เสียหายหนักเพราะแนวรุกตัวเก่งอย่างอามาน ปริกิโนที่บาดเจ็บและอาจไม่พร้อมลงสนาม ทั้งทีมงานของบอลทีเด็ดเชื่อว่าเสียหายหนักแน่นอนโดยราคาเปิดให้เจ้าถิ่น พี เอส วี เป็นฝ่ายต่อ ลูกควบลูกครึ่งแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะ พี เอส วี เกมรุกเดือดมาก เจอกับโบโดกิมที่เป็นบอลบุกเหมือนกัน น่าจะวัดกันแบบสุดมันแน่นอน เกมนี้ผมมองว่าน่าจะสู้กันสนุก และสกอร์น่าจะเป็นทางฝั่งของเจ้าถิ่นที่เก็บชัยชนะได้แหละครับ ฟันธง พี เอส วี ชนะแน่ ฟันธงสกอร์ พี เอส วี ชนะ สี่ต่อสอง อัตราความมั่นใจ แปดต่อสิบ ฝากทิ้งท้ายด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม วี พี ที่เน้นๆที่เข้ากันทุกวัน บอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันทุกวัน สามารถขอเข้าร่วมได้ที่ลิงก์คำอธิบายใต้คลิป อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดกับบทวิเคราะห์ล่าสุดเน้นๆทุกวันกับทางทีมงานบอลทีเด็ดแล้วเราจะบวกไปด้วยกัน